วันนี้ เราอยู่ที่บ้านริมเดอะโขง นี่ <laughs> เจ้าของอาณาจักร
เลี้ยงปีใหม่
เลี้ยงปีใหม่
คุณนาย
เลี้ยงปีใหม่ทีมงานคุณนาย
ทีมงานคุณนาย
ครับ
ฝ่ายไร่ แล้วก็ชาวไร่อ้อยบางคน ที่เป็น ใกล้ชิด
Family
Family
Family อยู่ด้วยกันมานานเหมือนครอบครัวนะครับป๋าตุ้มก็
งานนี้ก็เขาจัดกันเองครับ
ครับ
ผมเดินชิวๆแต่ว่าก็มีสปอนเซอร์อยู่ครับหมูหัน
นะครับ
เป็น
หมูหัน
สปอนเซอร์
หมูหัน
เป็นสปอนเซอร์หมูหันเจ้าของบ้าน
เป็นไงครับรู้สึก
เป็นสปอนเซอร์หมูหันครับ
อ๋อ14,600ของแท้
พอได้มีส่วนร่วม
ไป เป็นไงครับรู้สึกไงครับเพิ่งได้ออกจากบุรีรัมย์กี่ปีนะ
ไปสุรินทร์3 ปี
สุรินทร์3 ปี
โคราช2 ปี
โคราช2
5 ปี แล้วรู้สึกว่าเกษียณเร็วจัง
ใช่ไหม
<laughs> ยังหนุ่มๆอยู่เลยจิตใจยังเข้มแข็งอยู่เลย แต่ก็ดีครับจะได้มาอยู่บ้าน
ครับผม
บ้านเรามีเครื่องบินนะครับ
มีเครื่องบินบินผ่านด้วยนะครับ
ตัวนั้นครับตั้งเสาเดียวสาดออกไปนี่ก็ได้หรอมั้งนะครับ
อะไร
ไฟนะครับ
นี่จัดงาน
ที่ว่ายันบ่สว่าง
เลิกเที่ยงคืนเนี่ย
นี่เจ้าสอดสาดใส่คนนี้
นี่ครับเป็นบรรยากาศ จัดเลี้ยงทีมงาน ปีใหม่ทำเองกินเองนักเลงพอสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ต้องมี นี่พี่ใหญ่ครับ
ลูกชิ้นใหญ่แท้
สวัสดีค่ะสวัสดีครับพี่น็อตครับ
ครับ
อันนี้ไม่ใช่ นี่หน้าตาเหมือนทางนู่นเนาะ นะ ทางฮินดูอะไรอย่างเงี้ยนะไม่ใช่นะครับผม
โอ้นิดเดียวนิดเดียวเอาตัวน้อยตัวน้อย ครับบ่กินหลาย
พี่เอาอะไรครับเอาถั่ว
เอาถั่วกินลูกชิ้นครับ
นี่ก็
พอแล้ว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 
เป็นทีมงานนะครับผมแม่ครัวใหญ่แม่เหนียงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้าวเกรียบ ลูกชิ้นยืนกินบุรีรัมย์ ทางนี้เป็นเขต6เขต6เป็นอะไรครับ ไก่ย่างไก่บ้านย่าง
ห้าลาว
ย่างเกลือ
เกลือย่างไก่
นี่เขต6หัวหน้าแมนใช่ไหม
บอกว่ามันไกลไปมันก็ไล่หนีเข้าไป
นี่เขต10เอามัน
เอาไอ้ตัว
เขต10เอามัน
นี้เอาไว้ตรงนี้
ใช่ไหม มาปุ๊บหันหลังเลยนะ
สวัสดีค่ะ
เห็นหลังอยากเห็นหน้าเห็นหน้ายังไงหลัง
เห็นหลังยังเห็นหน้าเห็นงานเห็นหน้าแล้วหงายหลังใช่ไหม
อ้วนผอม เจออ้วนผอม อันนี้กำลังปรับพื้นที่กระชับพื้นที่เข้ามานะครับ เพื่อไม่ให้มันหางเหิน กลับจากโมงมาเนี่ย เลิกเที่ยงคืนนะจ๊ะ
น่าจะเย็นกว่านะ
จะบอกว่าตะวันตกดินหายนะ
ตีสี่ตีสี่ได้ไหมพี่
ฉันจะจดจำไว้เลยนะ นี่ครับ นี่ครับคุณแม่เจ้าภาพผมครับ ไม่มีคนนี้ก็ไม่มีครับวันนี้ครับ คุณนายจิรวรรณครับแม่ออแม่ออ นี่ครับ เดี๋ยวจัดให้
แม่ค่ะกล้องมาแล้ว ให้เสียงว่านี่
คิดฮอดกุลาที่ไหนแล้ว
แซ่บ
นะครับวันนี้ทีมงานไหนเขตไหน
อันนี้ส่วนส่งเสริมที่ สี่ค่ะ
อ๋อไม่เบื่อยังไม่เบื่อมาม่าป่ะ
ยำทุกอย่างค่ะ
เหรอ
อะไรก็ยำได้หมดค่ะยำตอกยำตีนยำอะไรได้
อ๋อทีละยำสิ่งที่ขาดไม่ได้คือ
จ้า อันนี้ค่ะ
โอเค นี่นะครับ นี่ครับบรรยากาศกันเองกันเองนะครับ อันนี้แม่งานนะครับนี่รับจัดวันแรกเอาหันหน้ามาหน่อย คุณจิรภา คุณจิรภาหันหน้ามาหน่อย อันนี้ก็จะเป็นหมูหันหมูหัน ของฝั่ง รองผู้การโอ้โห
เลิกยังเลิกกินยัง
ขอบคุณครับเฮีย
ไม่ปฏิเสธเลย หลี
พี่ชายที่สีแดงนะฮะ
สวัสดีครับ
บรรยากาศกันเองเลยนะครับ บอกแล้วฮะ น้องพลอยบอกเอามา แล้วใครจะขนกลับครับ
คนเองแล้ว
ผม
สปอนเซอร์เนี่ย
มาช้า ตามแผนครับนี่ บอกให้ว่ากลางไว้จะโดนแล้ว ไม่เป็นไรครับ เราเลิกดึกครับ มาแล้วฮะแดนเซอร์มาแล้วครับ ทีมน้อมเกล้านะครับ ทีมงานเบอร์ รันยอ ท่านรันยอสวัสดีครับผม สวัสดีครับท่านนายกครับวันนี้ท่านนายกสมาคมชาวไร่อ้อยบุรีรัมย์นะฮะ ท่านนายกดอนศรีโสภา
ผู้นำทีมที่เข้มแข็งค่ะ ตอนนี้ผู้นำทีมที่เข้มแข็งมากเป็นหัวหอกพุ่งชนตะลุยทุกกฎหมายเลยค่ะ ตอนนี้ฝากความหวังไว้ที่
เจ้าจะพึ่งมานั่นเจ้าจะพึ่งมา
อะไร
เดี๋ยวงานที่เขาเรา
อะไร เอ้าไม่ได้นายกเลยเดี๋ยวนี้นะ
อย่าไปตกทะเลาะเจ๊เก๋นะครับนายกครับ
โอ้ไม่ได้ตกทะเลาะ
ไม่ธรรมดานะมีเรื่องทั้งจังหวัดนะฮะ
ไม่ได้ตกทะเลาะ
ไปหาเรื่องเขาเบอร์จังหวัดดิคุณนี่ หาพวกกำลังหาพวกครับปล่อยครับปล่อยครับปล่อยเจ๊เก๋หาพวกครับ มีเรื่องกับเขาทั้งจังหวัด
รู้เขารู้เรา
จ้า นี่ครับบ้านริมตะโคงนะครับ เตรียมสิ่งศักดิ์สิทธิ์สวัสดีปีใหม่
มันไม่ช่วยอะไรเลย
อะไรไหนแต่งตัวยังไงยังไงอะไรทำไม ยังไงทำไมคิดฮะ
มันต้องขึงให้มันตึงๆอะพี่
ศักดิ์สิทธิ์ตรงไหนแล้วนี่
มันไม่ตึงให้เหรอ
นะครับ เดี๋ยวเราไปดูซุ้มต่อ
คุณว่าอะไรนะ
ไปดูซุ้มต่อนะครับ ดูว่าทีมงานน้องนุ่ง เอาเต้นมากลางนอนเลย
จะไหนมานี่จะไหนมานี่
จัด
รับยำอะไรดี
ไม่หิวมันบอถก
รับยำอะไรดี
ตีม
ดีครับ
สวัสดีครับผม เพียบีเพียบีพี่เบียร์ ตามนี้ครับ แล้วกำลังเตรียมการเตรียมงาน โอ้ สวัสดีครับรองผู้การ
ครับผม
อ๋อ ดีครับผม ทีมงานนี่ทีมงานอันตรายนี่
ทีมงานจอบร้อย
รีบกินรีบกลับ
ร้อยหาย
อืม
ยันหว่างค่ะ
ย่านเลิศ นี่ครับ คุณแม่เจ้าภาพเจอ คุณนายจิรวรรณสวัสดีครับผม สวัสดีครับ
ดีครับ
อ้าวอ้าวมา มีเรื่องแล้ว มีเรื่องแล้ว
อย่างนี้แหละ
เป็นไงครับเฮีย
แซ่บแซ่บ
อร่อยเหมือนเดิม
แน่นอน
อ๋อ รอกินไก่คงไม่ทันนะฮะ
เรียบร้อย
วันนี้ขออนุญาตผัวมาได้กี่โมงครับ
เอาเลยครับ
ถึง3 ทุ่ม
โอ้ บดจะเลื่อนอาหาร
คุณพี่
โอเค
ไก่ค่ะไก่ค่ะ
ค่ะ นี่แหละรอ
ตัวนี้ อันนี้อะไรคะ
ไม่นอก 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 ดิบในครับ โอเค